ขี้ไก่ล้วน ขี้ไก่แกลบ มีประโยชน์อย่างไร แตกต่างกันไหม ซื้อแบบไหนดี คลิปนี้เดี๋ยวผมหาคำตอบให้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบระหว่างขี้ไก่ล้วนกับขี้ไก่แกลบนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชม ได้เห็นประโยชน์ความแตกต่าง และท่านที่อยากซื้อปุ๋ยขี้ไก่จะได้ตัดสินใจง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ในการสั่งซื้อมาใส่ต้นไม้ มาใส่สวน มาใส่ไร่นาของท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าขี้ไก่ล้วนก็คือขี้ไก่ไข่นั่นเอง ส่วนขี้ไก่แกลบก็คือขี้ไก่เนื้อครับ ขี้ไก่ล้วนจะมีลักษณะขี้ไก่ผสมกับเศษขน แล้วคราวนี้เขาอยู่ในระบบฟาร์มที่เป็นฟาร์มใหญ่ก็จะมี ล้อลากออกมาทุกๆวันนะครับ ถ้าไก่กินอาหารแล้วก็ขี้ลงมาใส่ล้อลากนะครับ เขาก็จะลากออกมาแล้วก็ตาก พอตากเสร็จปุ๊บเขาก็จะกรอก ใส่ถุงแล้วก็มาขายให้กับพวกเรา ข้อดีของขี้ไก่ล้วนหรือขี้ไก่ไข่นี่ก็คือมันไม่ผสมของไม่มีส่วนผสมของโซดาไฟครับ เพราะว่าเขาลากออกมาทุกๆวันแล้วก็ตากทุกวันจะไม่มีการล้างคอกล้างเรือนนะครับ ส่วนขี้ไก่แกลบนั้นจะมีลักษณะเป็น แกลบผสมกับขี้ไก่นะครับ มีเศษขนจำนวนมาก ขี้ไก่จะใหม่กว่า สดกว่า บางครั้งอาจจะมองเห็นเป็นราขาวๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็แกลบจะเป็นยางแกลบใหม่นั่นเองครับ ขี้ไก่แกลบนั้นคือขี้ของไก่เนื้อครับ ทางฟาร์มจะปูพื้นด้วยแกลบ และคราวนี้ก็จะปล่อยไก่ไป อ่าอยู่ในโรงเรือน พอปล่อยไก่อยู่ในโรงเรือนแล้ว ไก่ก็จะกินแล้วก็ ถ่ายลงไปในแกลบนะครับ พอถึงครบกำหนดในการจับไก่ก็คือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วัน ก็จะจับไก่ออกไป แล้วก็ เอาแกลบตรงนั้นมาขายให้กับท่านผู้ชม นั่นคือขี้ไก่แกลบนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วัน ข้อเสียคือมันเป็นขี้ไก่ยังใหม่แล้วก็สดมากนะครับ ไม่มีการ ตากเหมือนกับขี้ไก่ไข่ นะครับ มันจะมีทั้ง โรค ไวรัสแล้วก็เชื้อรา ที่ติดมากับขี้ไก่นะครับ แล้วถ้าเราเอามาใส่ต้นไม้เลย มันก็จะมีข้อเสียคือ มันอาจจะมีโรค จากไก่มาสู่ ต้นไม้ของพวกเราทำให้ต้นไม้ของเราอาจจะเฉาอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเติบโตหรือว่าตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมต้องตัดสินใจดีว่าจะเอาแบบไหนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นล็อตสุดท้ายจริงๆ เขาจะมีการล้างคอก ล้างคอกส่วนใหญ่เขาจะใช้เบกกิ้งโซดาไฟนะครับในการล้างคอกก็จะส่งผลเสียต่อพืชเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อต้องถามทางฟาร์มให้ดีก่อนว่าเป็นล็อตสุดท้ายไหมหรือว่าเขาใช้อะไรในการล้างนะครับ ทั้งนี้นะครับขี้ไก่ไข่และขี้ไก่แกลบนะครับ ถ้าจะให้ดีและมีประโยชน์เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมซื้อมาต้องนำมาหมักก่อนนะครับผ่านกระบวนการหมักใส่ อี เอ็ม ใส่น้ำหมักลงไป นะครับ พอหมักเสร็จค่อยไปใส่ต้นไม้ นี่คือวิธีการที่ดีและเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ส่วนวิธีการของผม ผมจะใช้วิธีการก็คือว่า ซื้อมาแล้วก็เก็บไว้หนึ่งปี พอผ่านไปหนึ่งปีผมก็เอามาใส่นะครับ มันจะกลายเป็นขี้ไก่ที่เก่าแล้วนะครับ ก็อาจจะลดความเสียหายจากโรคของพืช จากราจากไวรัสนะครับ ลดความเสียหายเรื่องนี้นะครับ แต่ ถ้าจะให้ดีก็ต้องหมักนั่นแหละครับ เรามาพูดถึงประโยชน์และลักษณะการใช้บ้างครับ ถ้าพูดถึงธาตุอาหารนั้นแล้วขี้ไก่ไข่ มีปริมาณธาตุอาหารที่มากกว่าขี้ไก่แกลบอยู่แล้วครับ เพราะในขี้ไก่แกลบ ในหนึ่งกระสอบนั้นอาจจะมีแกลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางครั้งบางฟาร์มก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ปริมาณธาตุอาหารก็เลย อ่าน้อยกว่า และอีกอย่างนะครับที่มีผลก็คือ สูตรการกินอาหารของขี้ไก่ไข่กับขี้ไก่เนื้อนะครับ จะมีคนละสูตรกัน ปริมาณธาตุอาหารก็เลยแตกต่างกันนะครับ กรมวิชาการทางเกษตรจึงคำนวณปริมาณธาตุอาหารของขี้ไก่ไข่และขี้ไก่แกลบตามนี้ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง มาดูกันที่ธาตุอาหารหลักกันก่อนนะครับ ขี้ไก่ไข่นั้นมีปริมาณไนโตรเจนคือ สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส ห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียม สามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนขี้ไก่เนื้อนั้น ปริมาณธาตุอาหารไนโตรเจน สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีเยอะกว่านะครับ ฟอสฟอรัส สองจุดหกเก้า อันนี้น้อยกว่า แล้วก็โพแทสเซียม หนึ่งจุดแปดห้า อันนี้ก็น้อยกว่านะครับ มาดูกันที่ธาตุอาหารรองกันบ้างครับ ปริมาณแคลเซียมในขี้ไก่ไข่นั้นก็คือ สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำมะถัน ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนขี้ไก่เนื้อนั้นจะเป็นแคลเซียม สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียม ศูนย์จุด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำมะถันอีก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนธาตุอาหารเสริมนะครับ ก็จะมีเหล็ก แมงกานีส สังกะสี ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม คลอรีน และก็โซเดียมนะครับ ซึ่งขี้ไก่ไข่และก็ขี้ไก่เนื้อก็มีทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นธาตุอาหารเสริม ถ้าที่ผมพาท่านผู้ชมดูมาจะเห็นได้ว่าทั้งขี้ไก่เนื้อและก็ขี้ไก่ไข่ มีปริมาณธาตุอาหารหลัก อาหารรอง และอาหารเสริมที่ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีในการเอามาใส่ต้นพืช ที่ไร่ที่สวนของเรานะครับ ในที่นี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าขี้ไก่เนื้อที่เขา นำมาคำนวณนั้นไม่ใช่ขี้ไก่เนื้อที่ผสมแกลบแล้วนะครับ แต่ตอนที่เขาขายให้กับเราเป็นขี้ไก่เนื้อที่ผสมกับแกลบแล้วนะครับ ท่านผู้ชมต้องพิจารณาอีกทีว่าถ้าเขาใส่แกลบมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าธาตุอาหารเราก็หายไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ทั้งนี้ท่านผู้ชมต้องทราบก่อนนะครับว่าทางกรมวิชาการเกษตรเขาคำนวณปริมาณธาตุอาหารออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ต่อกระสอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นขี้ไก่ไข่มีปริมาณไนโตรเจน สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ คือยังไง คือใน หนึ่งร้อย กิโล จะมีปริมาณไนโตรเจน สองจุดสองแปด กิโลกรัมนั่นเองนะครับ แสดงว่าถ้าถ้าเราอยากได้ไนโตรเจน สองจุดสองแปด กิโลกรัม เราต้องซื้อ ขี้ไก่ล้วนเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ กระสอบถึงจะได้ หนึ่งร้อย กิโลนั่นเองครับ มาดูกันที่ลักษณะการใช้นะครับ ขี้ไก่ไข่นะครับ ใส่เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน บำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ เพิ่มธาตุอาหารหลักอาหารรองและอาหารเสริมในดินนะครับ ถ้าเป็นขี้ไก่แกลบอะ ขี้ไก่แกลบจะเน้นการปรับโครงสร้างของดินนะครับ ทำให้ดินโปร่ง แล้วก็บำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ ถามว่าถ้าอาหารมีเยอะเท่ากับขี้ไก่ ไข่ไหมนะครับ ก็น้อยกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นขี้ไก่ล้วนกับขี้ไก่แกลบนั่นเอง เวลาเขาขายเขาขายกันแบบนี้ครับ จะเห็นได้ว่าประโยชน์จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ท่านผู้ชมต้องเลือกตัดสินใจว่าจะเน้นปริมาณธาตุอาหารในดิน หรือว่าเน้นปรับโครงสร้างของดินนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคำตอบเลยว่าท่านผู้ชมอยากจะ เพิ่มปริมาณธาตุอาหาร หรือว่าเน้นโครงปรับโครงสร้างนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็ช่วงที่ปลูกใหม่ๆ ก็แนะนำเป็นขี้ไก่แกลบก็ได้ครับ ก็ เราเอาไปผสมกันกับดินแล้วก็ไถพรวนนะครับ พอไถพรวนเสร็จปุ๊บนี่คือปรับโครงสร้างของดิน แล้วหลังจากนั้นเราก็ เอาปุ๋ยมาใส่แต่ละปีแต่ละปีมาเติมแต่ละปีก็อาจจะเป็นขี้ไก่ล้วนนั่นเองครับ อันนี้คือความคิดเห็นของผมแล้วก็สิ่งที่ผมจะนำเสนอมานะครับ สุดท้ายนะครับ ราคาหน้าฟาร์มนะครับ ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ณ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขี้ไก่ล้วน ราคา สามสิบสอง บาท ถึง สี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้หน้าฟาร์ม แล้วก็ขี้ไก่แกลบนั้นก็ สิบแปด บาท ถึง สามสิบสอง บาทนะครับ ราคาหน้าฟาร์ม ขึ้นอยู่ที่ปริมาณแกลบมากแกลบน้อย ท่านผู้ชมก็สังเกตดูเอา แล้วก็มีเบกกิ้งโซดาไฟหรือเปล่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาให้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในการซื้อขี้ไก่นะครับ มาลงที่สวนของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากจะให้ทำเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ